วัว ไปส่งยายหน่อย เฮ้ย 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 แต่มึงทำไมเนี่ย มึงทำไมล่ะฮะ กูก็เหมือนมึง ทำไมมึงขนาดวัวยังขาวเลย ทำไมกูมันดำฮะ กูแปลกเหมือนกับมึงเป็นผัวกูได้ไหมอะวัว ฮะ ทำไมมึงยายมึงโตขนาดนี้ล่ะฮะ ฮาโรย กินหมาเอาแต่กินหญ้าวันๆ ทำงานก็ไม่นี่ บวชไหมมึงอะ ไม่ได้บวชทีนี่ เอากินอาเกาะไหมลูก ฮะ กินอาเกาะไหมลูก ฮะ ฮะ ฮาโรย ไปส่งยายหน่อย มา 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 มาส่งยายหน่อย เอาแต่กินหญ้านี่ มึงไม่บวชนี่อีห่า
Aku takut weh.
Okay. Yeah.
Lamo sekali aku bejale dengan kereto api, gerobok panje naik di jale, nok gi ke Bakok, lengoh lamak sapa, mugo jauh jugo.
โอ้ย เดินมาเหนื่อยมากเลย ปวดทั้งตัวเลย รถไฟก็มาช้า อีจะไปโคกสยา ไปบ้านหลาน ง่วงนอน เมื่อคืนไม่ได้นอน กินเช้าก็ไม่ได้แดก โอ้ย
ปวดทั้งตัวเลย
โอ้ย กะจิ
เออ มาเจอหน่อย
เอ้า
เอ้า
ไซนะ เอ้า เอา
ไปไหนจิ
จะไปโคกสยา ไปบ้านหลาน
ไปบ้านหลาน
ไปบ้านหลาน ไปไหน
ไปพัทลุง ไปพัทลุง ไปหาสามี
โดย มีสามี
เออ มีสามี
นี่ไม่มีสามี
ทำไม
สามีตาย
ตายแล้วเหรอ
ตาย โดนรถไฟชนตาย
อ๋อ เอ้า นี่อะไรนี่
รวมมิตร
รวมมิตร
รวมมิตร เจ๊นอ เจ๊นอ
หรอยไหมกะจิ
หรอยมาก หรอยอย่างแรงนี่เจ๊นอ เอาไปฝากหลาน บ้านหลานโคกสยา
อ่ะ ขอถุงหนึ่งดิจิ ขอถุงหนึ่ง
ถุงหนึ่ง
ถุงหนึ่ง
อ่ะ เอาไป Sodakoh เดือนบวชได้บุญใหญ่
สวยและใจดีอีก
โอ้ย
หรอย
สวยมากและใจดี โอ้ย ชอบ
เส้นนะ
ชอบคำนี้ โอ้ย อ้าว นี่ไรนี่
Nasi kayo ข้าวรวย
อ๋อ nasi kayo sudah อร่อย nasi kayo.
อร่อย ไปให้สามีนู่น พัทลุง
อ๋อ ขอถุงหนึ่ง
อันนี้ของสามี ไม่ได้จิ ไม่ได้ สามีชอบ
มาแลกกันไง นี่แลกกัน แลกกันกับรวมมิตร ให้รวมมิตรไป เอา nasi kayo ให้มา
ไม่ได้จิ ข้าวรวยนี่ ถ้าให้จิแล้วไม่รวย จนแน่ๆ จนแน่นี่ เขารวยไม่ได้
อ่ะ ถ้ารวยแล้วก็ไม่ต้องกินแล้ว นี่เอามาคืนแล้ว เอา ไม่ต้องคืนแล้ว รวมมิตรนี่
เอา ทำไมเอากลับล่ะ ให้แล้วนี่
ให้แล้วก็ไม่ให้กลับนี่ ต้องแลกกัน แลกกัน
ไม่ได้ บุญ ไม่ได้ ไม่ได้ อันนี้ของสามี ของสามีไม่ได้
ไม่ได้ก็ไม่ได้เหมือนกัน อันนี้ของหลาน จะเอาไปฝากหลาน โคกสยาม ไม่ต้องกินแล้วเธอ
ให้แล้ว กูก็สิกูนะจิ
ห้ามให้กลับ ต้องแลกกัน ไม่ต้องกิน ไปซื้อเอง
เอา กินเดียว
Lamo sekali aku bejale denga kereto api, gerobok panje naik di jale, nok gi ke Bakok, lengoh lamak sapa, muko jauh jugo, jug jag jug jag jug, kereto bejale, jug jag jug jag jug, enjin derah bose, jug jag jug jag jug, kereto
รถไฟหยุด แต่แบยุไม่หยุด
Jug, bose tido tok leh.
ฮารอย ปวดเอวมากเลย ไม่ได้นั่งที คนเต็ม ไปไหนลูก ฮะ ไปไหนคะ ไปไหนคะ โรย ไปไหนคะ
หลานอีไปไส ป่านนี้ยังไม่ถึงมาอีก เฮ้ย ไปทำพร่ำเพรื่อลาว
ฮะ กะจิ
อ้าว มะงอ มาจากไส
โรย โน่ มาจากนาประดู่ โน่ บ้านลูก
โอ้ นาประดู่ ปัตตานีโน่
ปัตตานีค่ะ แล้วจะไปไสนี่
นี่ มาหาหลานโคกสยานี่ มาหาหลาน รอหลานนี่ หลานยังไม่มา ไปทำพร่ำเพรื่อลาว ป่านนี้ยังไม่มาเลย
โรย ยิ่งแก่ยิ่งสวยนะ
โอ้ย ชอบจังเลยคำนี้
นานไม่ได้เจอ
อ่ะ เจอกันหน่อย
อัลลอฮ์
อัลลอฮ์
โอ้ เล็บสวยนะเดี๋ยวนี้ ฮารอย ยอมแพ้ละมะงอ
คนเรายิ่งแก่ก็ต้องยิ่งสวย เหมือนมะพร้าว ยิ่งแก่ยิ่งอร่อย
ยิ่งมันเนาะ
ยิ่งมันเนาะ อร่อย
อามีน
อะไรนั่นน่ะ
อันนี้อากอกะจิ มาจากปัตตานีนู่น อร่อย อากอกเขาดังมากเลย
อากอก
อากอก
นี่เจโน่ ซื้อมาเจโน่นี่ เจโน่รวมมิตร ไหนอากอก ขออันหนึ่งได้ไหมนะมังงอ
อากอกอ๋อ ได้ ได้ ฮะ Sodakoh นะ
โอ้ย ขอบคุณนะมังงอ
ค่ะ
เอาไปเปิดบวชนี่
โอเคค่ะ อร่อย นั่นไรนั่น
เจโน่รวมมิตร รวมมิตรลาวเนี่ย
อ๋อ มังงอขอถุงหนึ่ง
ไม่ได้ จะให้หลานนี่ หลานชอบกินมากเลยนี่ เจโน่ซื้อมาสองสี สีเขียวและสีแดง นี่
โอ้ย กะจิ พอของคนอื่นนี่จะเอา พอของเขานี่กูปี้นะขี้เหนียว ฮะโรย ไปตายไปซะไป ไม่ได้ ต้องแลกกัน เอาอากอกไป ให้รวมมิตรมา
ไม่ได้มังงอ รวมมิตรนี่หลานชอบกิน ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ให้
ฮะโรย ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องให้รวมมิตรมา ไม่ได้ ถ้าต้องแลกกันแล้วไม่ได้ ต้องให้แหละ เอายังไงก็จะเอาในรวมมิตรอร่อย เปิดบวชนี่ ฮะโรย ชุ่มคอ
ไม่ได้แล้วไม่ให้ก็บอกว่าไม่ให้ก็ไม่ให้สิมังงอ
ฮะโรย เราชอบอันนี้เนี่ย เราชอบมาก
เอา ชอบ มังงอชอบก็ต้องไปซื้อเองเนี่ยมังงอ ส่วนอากอกนี่ไม่ให้ มังงอเนี่ยเอาแล้ว อากอกเนี่ยเอาคืนไม่ได้แล้ว ส่วนรวมมิตรนี่ไม่ให้นะ มันหลานชอบกินมังงอเอ้ย อร่อย จะเอาได้ยังไง คนเขาซื้อกับเงิน ถ้าจะซื้อกินก็ไปซื้อเองนะมังงอ อะไรเนี่ยมังงอไม่พูดแล้ว รอหลาน หลานก็ไม่มา กูเดินกลับก็ได้มังงอ รุ่นนี้แหละ
ว้า บ้าจริงนี่ อีกะจินี่ของกูเอาของมันไม่ให้ อีเปรตนี่ไปตายซะ ฮะโรย กูต้องไปซื้ออากอกใหม่แล้วที่นอกประโดเนอะ ฮะโรย เหนื่อยมากเลย
ยาย ทำไร หลบบ้านไป คุยต้นเลยแล้วนี่
โอ้ย อีหลานเปรต มึงไปไหน ไปทำพรือ แล้วมาเรียกฉันว่ายายนี่ ผิวฉันยังตึงอยู่เลย ตึงเหมือนหู
แรงมากเลยเร็วจ้า มาไม่เก็บที่นู้น
รอเป็นชั่วโมงชั่วโมงนี่ รอเหมือนลิงรอข้าวนี่ยายนี่
เร็วจ้า ใช่ ยาย โอ้